เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V สาม อีกแล้วนี่เองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V สาม ไปด้วยแล้วกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาไปด้วยนะครับผม อีกหนึ่งอย่างทุกคนครับมีมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผมกลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มาทุกคนครับวันนี้อยู่กับแปะของเราอีกแล้วนั่นเองกับทุน ห้าพัน บาทครับวันนี้ มี เพื่อนๆเรา ให้สูตรมาอีกแล้วครับแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนเราบอกว่าให้เล่นประมาณเก้า แปดถึงเก้าโมงครับตอนนั้นเฮียน่าจะยังสลบสลายอยู่ทุกคนครับน่าจะยังไม่ฟื้น <laughs> อ่ะล้อเล่นนะทุกคนครับมาวันนี้มาสูตรสิบ น่าจะสิบหกคูณสิบสี่ครับเป็นสูตรสิบหกคูณสิบสี่ครับกับ คุณคุณอะไรเอ่ย อ่าอ่านชื่อไม่ออก ปาโบเบสเฟนหรือเปล่าถ้าเฮียอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับ ถ้าเฮียอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับกับคุณปาเบสเฟนเนี่ยนะครับให้สูตรมากดบนสองล่างหนึ่งสลับบนหนึ่งล่างหนึ่งแล้วก็บนหนึ่งแล้วก็ล่างอีกหนึ่งครับมาดูกันว่าสูตรนี้ในช่วงเวลา ห้าโมงยี่สิบเก้านาทีแบบนี้จะมีกำไรติดไม้ติดมือมาบ้างหรือเปล่าหรือจะ ขาดทุนโบเบทุกคนครับไปดอกแรกไปห้าร้อยก่อนมา ลืมเปิดเทอร์โบด้วย บนสองล่างหนึ่งนะครับ ไป โอ้ย มาถึงแปะก็แดกเฮียเลยว่ะ เอ๊บ อืมเมื่อกี้ลืมเปิดเทอร์โบไม่เป็นไรรอบนี้เปิดแล้วมา เปิบ โอเคเพื่อนนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ กาพริบหนึ่งทีแล้วไป อึ๊บเลยไปก่อนโอเค บนสองล่างหนึ่งครับ โอเคแล้วบนหนึ่งล่างหนึ่งนะครับ บนหนึ่งครับ โอเค ล่างอีกหนึ่งฮะ โอ้อย่างนี้ไม่สวยละ <coughs> ติดปะ ขอเคลียร์รายจ่ายก่อนทุกคนครับไอแปะเล่นอย่างนี้เล่นแง่ใส่เฮียแล้วครับ ไม่น่ารักละอย่างนี้ไอแปะไม่น่ารักแล้วทุกคนครับ อืมอะไรนอกซะแล้วล่าสุด ซื้อต่อ บนสองล่างหนึ่งนะครับกาพริบหนึ่งทีละไป โอเคนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ กาพริบหนึ่งทีละไป โอ้เลยไปก่อนเออ กาพริบหนึ่งทีละไป กดตรงกลางนะวันนี้กดตรงกลางนะทุกคนครับ กาพริบหนึ่งทีละไป โอเค กระพริบหนึ่งทีละไป โอเคนิ่งๆไว้บนหนึ่งครับ มา โอเคสวยแล้วล่างอีกหนึ่งครับ ขอเล่นหน่อยอู้ยเป๋เอ้ยอีกทีเดียวเท่านั้นละเพื่อน เองก็ไม่เฮียเล่นเนาะ มันคือมาดำล้วนอะไรตอนนี้วะเฮ้ย ไป โอ้ยังไม่ได้เล่นเลยนะทุกคนครับ ไป โอเค ล่างนิ่งๆหน่อยล่างไม่นิ่งเลยวันนี้ทุกคนครับ ล่างไม่นิ่งเลยนะ โอเค ข้างบนครับกาพริบหนึ่งทีแล้วไปครับ โอเค ล่างอีกหนึ่งครับกาพริบแล้วไปครับ โอเคนิ่งๆอย่างนี้ขอนิ่งๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะ บนอีกหนึ่งครับ โอ้หน่วงอย่างนี้ไม่สวยงามหรือเปล่าแต่รอดอยู่ครับข้างล่างสวยแล้ว ข้างล่างน่าจะสวยแล้วทุกคนครับ โอ้ ได้เล่นสักทีไอ้ปะเอ้ยซ้ายบนไปก่อนหนึ่งทีรอบนี้ ไม้แรกกว่าจะได้เล่นนะครับเสียไปถึงเกือบห้าหกไม้ทุกคนครับ K มาก่อนครับเปลี่ยนเป็น J ไหมเปลี่ยนเป็น K เปลี่ยน K จ่าย K เปลี่ยน K สุดยอดจริงๆ J ไปก่อนครับแล้วก็ไหล K มาสวยๆ อู้ J ไม่มีครับไม่ได้ไหลต่อทุกคน เอ๊บ อืม K ไปครับเปลี่ยนเป็นโอ้โหกบอย่างนี้แห้งเลย กบอย่างนี้แห้งเลยเฮียบอกไว้ก่อน ประทัด อือ แต่ละตัวที่ลงมาไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่เลยวันนี้ ประทับเจ โอเคไหลเจสวยอืมสิบแถวแรกมาไหมเพื่อนไม่มีฮะแถวสองไม่ขยับอย่างนี้ เย เยไม่มีโอ้โหจ่ายทีเดียวหายอย่างนี้กำไรหายากนะบอกเลย ไม่น่ารักเลยข้างนอกกาดำข้างในก็จ่ายกาปิบกาปอย แถวสามไม่ขยับ <laughs> แถวสามแถวสองไม่ขยับอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นนะทุกคนว่าจะได้เล่นต่อหรือเปล่านะครับ แห้งแน่นอนเฮียบอกคำเดียวเท่านั้นละ อืม ป้าทัดครับ โอ้ มาไม่สวยเลยทุกคนมาไม่สวยเลยนะครับ ไป ไป ล่างหนึ่ง แต่เออ อย่างนี้เหนื่อยใจนะทุกคนครับ ถ้ารอบนี้ไม่ได้เฮียจะย้อนหลังละเฮียจะย้อนหลังสูตรดูแล้วทุกคนครับ ถ้ารอบนี้ยังไม่เล่นเฮียจะถอยหลังสูตรแล้วมา ถ้ารอบนี้ยังไม่เล่นกันอีกนะ เฮียจะย้อนสอนสูตรโชว์เลย อืม ได้ย้อนสอนสูตรโชว์เลยทุกคน ย้อนสอนสูตรโชว์มา มาดูกันว่าการย้อนสอนของเฮียจะมีผลหรือเปล่าครับ ไป โอเคตกดำเลยคิดแค่คิดจะย้อนสูตรกูก็ตกดำแล้ว เออ อืม ขอย้อนสอนสอนสูตรอีกทีหนึ่งทุกคนครับ หนึ่งครับ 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 ย้อนสอนสูตรไม่ได้ ไม่ใช่สูตรเขาเขาไม่ให้เล่นนะทุกคนครับ อืม อืมไหลนอกซะแล้วล่าสุด ข้างในไหลบ้างนะข้างนอกไหลจังเลยข้างในไหลบ้างมาไม้พันเนี่ยต้องได้เล่นสักไม้ละมา ไป ไม่กระพงกระพริบอะไรสักอย่างนะทุกคนครับ ไป โอเคล่างหนึ่งครับไป ไม่รอกาพงกาพริบแล้วทุกคนครับ บนหนึ่งครับกดแบบต่อเนื่องครับเขาเรียกว่ากดแบบต่อเนื่องทุกคนครับ อย่าให้ได้พักได้ผ่อนนั่นไงกูว่าแล้ว เออไอ้แปะ มันแดกอะไรขนาดนั้นวะทุกคนวันนี้ ยิ่งเล่นยิ่งโดนยิ่งเล่นยิ่งเจ็บ หัวเริ่มร้อน บอกคำเดียวว่าหัวเริ่มร้อนทุกคนครับ ล่างหนึ่งครับ บนหนึ่งมา เออเฮียอยากจะมาตายทุกคนครับ ไอ้เป๊เอ้ยวันนี้มันแดกเรายับเลยทุกคนครับ ข้างในก็จ่ายไม่สวยข้างนอกก็ตกดำรัวๆเจริญพรญาติโยมเราวันนี้ โอเควันนี้จะพาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ครับทุกคนครับ เฮียว่าคงต้องไปลองเล่นแปดโมงเก้าโมงอย่างที่เพื่อนๆเราบอกนะทุกคนครับ เดี๋ยวเฮียจะลองไปเล่นช่วงแปดโมงเก้าโมงที่แนะนำมานะครับว่าจะเป็นยังไงนะ โอเควันนี้จะพาพวกเองมาวาร์ปที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนครับวันนี้โดนมันไปตามระเบียบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สามไปด้วยแล้วกันครับสำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเว้ยเจอกันใหม่ วัย รุ่น